เฮ้ย หัวใครเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวหาตัวเองไม่เจอ หายไปไหนเนี่ยทำไมหัว เอ้า อยู่นี่นี่เอง <laughs> นี่คือผลจากการอ่านหนังสือน้อยนะฮะ สมองเลยโตไม่ทันเพื่อน ดูสมองเพื่อนแต่ละคน นี่คือเรียนจนหัวโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วตัวหายไปไหนอะ หัวโตแต่ตัวหาย มีตัว อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว <laughs> อ๋อ อ่านแบบ ไม่ต้องใช้สายตามองใช่ไหม อ่านเข้าไปในตัว อ่านเข้าไปในจิตใจ เพราะตอนนี้หัวโตกับตัวแล้ว หนังสือก็ไม่มีตัวหนังสือนะ อ่านกันยังไงเนี่ย เรายอมไม่ได้ครับ เราต้องอ่าน เฮ้ย แป๊บเดียวเท่านั้น หัวเริ่มโต นี่มัน big brain สมองโตของแท้ อือหือ สมองเต็ม ความรู้เต็ม มีอย่างนี้ด้วย อ่า เอาความรู้ไปขายนะฮะ สมองเล็กลง เอออ้าว อ๋อ หนังสือมันมีหลายชนิด ของเรานี่หนังสือทีละสอง ไอ คิว นะฮะ หนังสืออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เสริมความรู้ไปก่อนเต็มอีกแล้ว ทำไมสมองผมมันเต็มง่ายเหลือเกิน เต็มแค่ยี่สิบห้า ความรู้ผมนี่เรียนรู้ได้แค่นี้เหรอ เต็มอีกแล้ว มันมีวิธีขยายสมองไหม อยู่ตรงไหน อันนี้หรือเปล่าเนี่ย เพื่อนหัวบังร้านเนี่ย นี่ไง อัปเกรดสมอง เพิ่มความจุเป็นห้าสิบ อืม เก็บความรู้ได้เยอะขึ้นอีกนิดนึง ทำยังไงถึงจะฉลาดแบบเพื่อน ถึงจะ big brain แบบเพื่อน มันเต็มเร็วเหลือเกิน ห้าสิบแล้วก็ยังเต็มเร็วอยู่ดี นี่อาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศในการอ่านหนังสือนะฮะ อ่านใต้ต้นไม้เนี่ย จะได้จำเร็วขึ้น จำดีขึ้น ไม่มีสิ่งรบกวน เต็มอีกแล้ว ทำไมสมองผมมันจุอะไรได้น้อยขนาดนี้เนี่ย ร้อยห้าสิบเหรียญเลยเหรอ จะเพิ่มความจุสมองต้องใช้เงินด้วย อ่านอะไรเนี่ยเพื่อน อ่ะเต็มอีกแล้ว มันเต็มแบบเต็มเร็วมาก นี่ขนาดอัพไปแล้วนะ ร้อยห้าสิบพอดีครับ โอเค เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เอาเบิร์ดนี่ คืออะไร quest เหรอ ให้อ่านหนังสืออะไร มีบางอย่างพิเศษให้นาย อะไรอ่ะ เฮ้ย double coin ห้านาที ฟรีหรือเปล่า เฮ้ย ฟรี ฟรี เอ้ย ดีดีดี ขอบคุณมาก เอาเบิร์ต ทีนี้เราจะได้เรียนรู้เพิ่มขึ้น คูณสองเหรียญใช่ไหมเวลาขาย นี่ คูณสอง ห้านาทีนะฮะ เอ้ยก็ยังดี คือมันเป็นแผนการตลาดอย่างหนึ่งของ simulator ใช่ไหม ให้ทดลองใช้ มันเป็นที่หนังสือด้วยใช่ไหม เราต้องอัปเกรดหนังสือด้วยใช่ไหม เหมือนหนังสือมันไม่ค่อย work เล่มนี้ มันอ่านแล้วแบบ ได้ความรู้น้อย สมองโตช้า เล่มนี้เล่มเริ่มต้นนะฮะ Starter Blue Book ห้า ไอ คิว สิบ ไอ คิว อันนี้ซื้อไม่ได้ละ อ่ะ มาร้อยเหรียญสิบ ไอ คิว Green Book มันน่าจะมีตัวหนังสือสักหน่อยนะ หนังสือเปล่าๆกระดาษเปล่าๆ ให้สิบ ไอ คิว โอ้โห แล้วมันก็เต็มเร็วขึ้น พอให้ความรู้เยอะสมองเราจุได้น้อย มันก็เต็มเร็ว ทำไงดี ทำยังไงดี อือหือสามร้อยเหรียญ ความจุสองร้อย ไอ คิว นี่มันก็เกินคนปกติแล้วนะ มันต้องจุเท่าไหร่ มันต้องจุเป็นล้านเลยใช่ไหมเนี่ยเกมนี้ โอ้สองร้อยก็เต็มเร็วอะแป๊บแป๊บหนังสือมันดีขึ้นไง อัพไป ดีที่มีคูณสองเหรียญอยู่นะ ขอบคุณอัลเบิร์ต สี่ร้อยนะฮะตอนนี้ Yellow Book ยี่สิบห้า ไอ คิว ห้าร้อยเหรียญ ทีนี้เราก็จะฉลาดขึ้น โอ้โห มันเต็มเร็วมากเลยเนี่ย แต่หัวเราโตขึ้นนะ หัวเราโตขึ้นเยอะเลย ความจุเยอะขึ้น หัวโตขึ้น ต้องหามุมสงบสงบอ่านหนังสือ เจ๊ หัวโตจนตก เฮ้ยน่ากลัว มีแต่หัวอย่างนี้ เหมือนกระสือเลย โอ้โห เต็มอีกแล้ว อืม เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นี่คือ infinite ใช่ไหมอ่ะ เพื่อสมองที่ชาญฉลาดของผม อ่ะ ทุกครั้งนะฮะ ที่เติม Roblox Robux ใน Roblox เนี่ย ก็คำแนะนำนะฮะ เหมือนเดิม เวลาเล่นไม่ต้องเติมนะครับ มัน มันเปลืองนะฮะ มันแค่สมองโตในเกม แต่ของเราจริงๆ คือกระเป๋าตังค์เราจะแฟบลง ใครทำเงินตกตรงนี้ ได้เท่าไหร่ โอ้ยห้าเหรียญเอง ไม่คุ้มเลย ยังเหลืออีกนาทีกว่าๆนะฮะ คูณสองที่อัลเบิร์ตให้มา ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีเลย ตอนนี้ infinite ไปแล้วนะครับ มันก็ไม่ต้องมานั่งอัพความจุสมองแล้ว เดี๋ยวเอาไปอัพแต่หนังสือ สองพันห้าร้อย อ่ะ ได้เล่มเดียว เจ็ดสิบห้า ไอ คิว หนังสือสีม่วง รู้สึกมันยังไม่ big brain เท่าไหร่ อยาก big brain กว่านี้ สามพัน กว่า ไอ คิว หวัดดีเพื่อน นายได้กดไหมเนี่ย รู้สึกว่านาย อ๋อ เนี่ยกดแล้ว เหมือนไม่ big brain ขึ้น นี่มันเกินมนุษย์ปกติไปแล้วนะฮะ ห้าพัน กว่า ไอ คิว อ่ะ ได้แค่ สองร้อย ไอ คิว หนึ่งหมื่น บาท ซื้อหนังสือเล่มใหม่ เฮ้ย เราขึ้นไปอ่านตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย ได้นี่ นี่มุมดีเลย เดี๋ยวก่อน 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 เป็นมุมสงบ โอ้โห หัวใครเข้ามาเนี่ย <laughs> อุตส่าห์แอบเข้ามาอ่านในต้นไม้แล้ว ไม่มีใครรบกวน มุมดี จะได้อ่านแล้วจำเร็วขึ้น เฮ้ย มันมีข้างบน มันมีข้างบน อย่าบอกนะต้องปีนขึ้นไปอ่านหนังสือบนเกาะอื่นอีก นี่แค่อ่านหนังสือทำไมมันลำบากยากเย็นขนาดนี้ เป็นมุมที่ดีนะฮะตรงนี้เงียบสงบ เพื่อนข้างหลังหัวโตเหลือเกิน อ่านอะไรเยอะแยะเนี่ย อ่ะพอความจำแล้ว infinite แล้วแบบมันก็ง่ายขึ้นห้าหมื่น อ๋อเข้าใจแล้วหัวยิ่งโตยิ่งกระโดดสูง คือต้องอ่านเยอะๆถึงจะได้กระโดดสูงๆใช่ไหม เออ <laughs> มันกระโดดได้ทีเดียวเองอะ มันต้องแบบหัวโตขึ้นเรื่อยๆ อืมก้อนเมฆเพียบ โอ้ยมันกระโดดลำบากอะมันต้องฟาร์ม ไอ คิว ก่อน ต้องความรู้เยอะๆก่อน อ๋อมันทะลุก้อนเมฆได้นี่ ทะลุไปแล้วเราลงมายืนได้นะฮะเออแต่มันมองยากอะ มัน มันมุมมันมองยากอะ อืม คือต้องแบบ ไอ คิว เยอะๆจริงๆนะกระโดดเผื่อไว้ก่อนแล้วก็ลงมาเล็งให้ดี กว่าจะขึ้นมาถึงนะฮะเรามาถึงเกาะแรก ที่เอาไว้อ่านหนังสือ เฮ้ย นิดเดียว อ๋อนี่คือที่มาของการสอบตกนะ <laughs> นี่คือการตกชั้น ประตูวาร์ปเปิดแล้วโอเค นี่คือใครอีกเนี่ย มีของฟรีให้ไหม คูณสองเหรียญ อยากยืนบนเมฆง่ายขึ้นไหม game pass อันอื่นใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่คูณสองเหรียญ มีอะไรให้ อ่า speed ห้านาที speed speed แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมฆอะ speed เป็นการเดินไม่ใช่เหรอ มันช่วยการกระโดดด้วยเหรอ อืมมันก็ ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่อันนี้คืออะไรเนี่ย แคปซูล ไอ คิว อ๋อเหมือนประมาณเปิดหีบสมบัติใช่ไหมได้ ไอ คิว เพิ่มมา อ่ะตอนนี้หัวเริ่มแบบเริ่มบังตัวแล้วนะฮะ หกหมื่นกว่าก็เริ่มครึ่งตัวแล้ว หนังสือ เล่มใหม่ โอ้ได้แค่ห้าหมื่น เล่มต่อไปแสนห้านะครับ ยิ่งความรู้ยากขึ้นหนังสือก็ราคาแพงขึ้น ดีที่เรามี Infinite Big Brain เนี่ยพอความรู้หายไปกระโดดได้น้อยลงอ๋อเป็นที่มาอีกอันนึงนะฮะที่เขาบอกว่าให้เรียนสูงๆนะครับ <laughs> ให้เรียนเก่งๆจะได้เรียนสูงๆ เพราะว่าเรา Big Brain นี่เอง สุภาษิตเยอะนะเกมนี้ไอ้ map นี้ ดีนะข้างบนที่แบบเมฆมันเป็นก้อนเป็นกลุ่มยืนได้ง่ายหน่อยนะฮะ เออโอ้โหเจ๊เจ๊หลอนอีกแล้วอะ ตรงนี้แบบเป็นเกาะอากาศดีนะฮะอากาศเย็น มีของฟรีอีกแล้วเหรอ ต่อไปอะไรอ่ะน่าจะครบทุกอันเลยมั้ง double jumping กระโดดได้สองทีใช่ไหม บนเกาะคือมีแค่แบบ ไอ คิว แคปซูลกับให้ทดลองใช้ game pass ใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้มีร้านค้าอ๋อ ไอ คิว มันเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะตามเกาะที่เรากระโดดขึ้นมา ไอ คิว ที่ได้ อ่ะกระโดดต่อ double jump ห้านาทีเหมือนกัน ลองสิ เออสองครั้งจริงฮะ แต่เริ่มสูงมันเริ่มแบบกะจังหวะยากนิดนึง จังหวะการลง เกาะทะเลทรายใช่ไหมเนี่ย ไม่มี game pass ให้ลองใช้แล้วเหรอ หมดแล้วฮะ ไม่มีคนมาให้ทดลองใช้ของแล้ว ยังมี double jump อยู่ กระโดดก่อนแล้วกัน มันไม่มีให้ทดลองใช้แล้วจริงๆด้วยนะครับ ข้างบน game pass หมดแล้ว โอเค เราขึ้นมากี่เกาะแล้วเนี่ย สี่ห้าเกาะแล้วนะ นี่แหละ การเรียนเยอะๆนะครับ เรียนให้เก่งๆ จะได้เรียนสูงๆนะฮะ มันสูงไปไหมเนี่ย นี่คือแบบเราจะออกไปนอกอวกาศอยู่แล้วนะ กระโดดมาสูงมาก คือมันมองไม่เห็นแล้วอะว่าข้างบนมีอะไรบ้าง หัวตัวเองบัง ตอนนี้เราอยู่ในฟองอวกาศนะฮะ เอาแค่นี้แล้วกันนะ เรียนสูงเกินไปเดี๋ยวจะตกลงมาเจ็บ เปลี่ยนหนังสือก่อน เอาละฮะ นี่คือสมองของคน สามล้าน ไอ คิว นะฮะ big brain แบบจะมิดตัวแล้วเนี่ย อีกนิดนึงก็ปิดขาไปแล้ว เอาละฮะ นี่คือ Map Big Brain Simulator นะครับ ยิ่งอ่านหัวยิ่งโต เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ